สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับลูกบ้าน AB แฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตงานบอสบอยซอแอนเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บอกเลยว่าเป็นงานคู่นะครับในวันที่ 21 ที่ผ่านมาที่โคราชนะครับจังหวัดนครราชสีมาเป็นงานคู่นะครับบอสบอยก็คงไม่ได้จอบอีกแล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อวันก่อนนะครับวันที่ 20 ซอแอนไปขึ้นงานคอนเสิร์ตนะครับที่แสงจันทร์ นะครับบอสบอยก็เป็นห่วงนะครับก็เลยทำหน้าที่จอบไปแล้วนะครับแอดมินก็แซวบอสบอยแล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับไปติดตาม ได้นะครับว่าแอดมินแซวแบบไหนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมนะครับสำหรับ งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่โคราช นะครับก็บ่อยนะครับถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่น่าจะเป็นรอบที่ 4 หรือรอบที่ 5 แล้วที่ บอสบอยนะครับมา ที่โคราชนะครับถือว่ามาบ่อยแต่มาทุกครั้งมาทีไรนะครับก็ยังได้การต้อนรับจาก ชาวโคราชนะครับแล้วก็ยังมีแม่ๆนะครับพี่ๆนะครับกลุ่ม AB ให้การต้อนรับนะครับอย่างเหนียวแน่นนะครับบอกเลยว่าหน้าเวทีเลยนะครับสำหรับแม่ๆพี่ๆทั้งหลายนะครับให้การต้อนรับให้การ support ต่างๆบอสบอยซอแอนในงานคอนเสิร์ตนะครับที่มาเล่นที่โคราชยังไงก็ขอบคุณมากๆด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณแทนบอสแทนซอนะครับแม่ที่มีแม่ๆพี่ๆทุกคนน่ารักและเอาใจใส่แบบนี้นะครับ
หากอายบ่น้อง
น้องตอบบ่ได้ ขอเวลาใจได้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน
จะรอวันนั้นวันหากของเฮาสุขสันต์
ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้วงหมอลำใจเกินร้อยก็หยุดด้วยนะฮะ
เออเขาไปเที่ยวกันใช่ไหมคะ
ใครมีแฟนเขาก็ไปเป็นคู่ไปสวีทกันแล้ว
ค่ะ
วันไหนเราจะได้ไปสวีทกัน
เดี๋ยว ทำงานก่อนทำงานก่อน
เอาเหรอ
วันนี้
ทำงานแบบไม่มีหยุดเนี่ยส้มไม่หยุดเลยไม่มีอะไรกันเราก็ฉวยโอกาสเวลาที่ทำงานนะครับบางวันเราก็ไปเปิดห้องดีๆหน่อย6
หนู
ชั่วโมงก็สามารถสวีทกันได้ครับ
ผมรู้แล้ว
ลับไม่มีในโลกเลยจริง
ฮะ
ผมโหแล้วเป็นหยังคือโทรหาบ่ติดมือนั่น
เป็นไงครับ
นอนหลับนั่นแหละ
โอ้โห
ถือว่า
บอกแล้วว่าความลับนะครับไม่มีในโลกบอสบอยก็บอกแล้วว่าไม่มีเวลาพักนะครับก็ต้องอาศัยงานนั่นแหละนะครับในช่วงที่เลิกงาน <laughs> บอสบอยก็ถึงบอกเลยว่าหาช่วงนะครับไปพักโรงแรมแบบหรูๆนะครับ ทุกคนก็คงทราบกันแล้วว่าบอสบอยเคยพูดแล้วนะครับก็ โดนแซวไปแล้วนะครับกับการที่ไปพักโรงแรมที่พัทยานะครับวันนี้ก็หยิบขึ้นมาพูดบนเวทีอีกแหมหวังว่าคงจะสวีทน่าดูเลยนะครับสำหรับบอสบอยกับโรงแรมคืนละ 12,000 13,000 ว่าอย่างนั้นนะครับที่พัทยา
ขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบให้กับ น้องๆนะคะ
ติดรอบพ่อสอรังครับ
เพลงใครคะ
เพลงผมเอง
เอ้าเหรอ
แต่งเองร้องเอง
แต่งเองร้องเองเหรอคะ
แต่งเองร้องเองครับ ฟังเองหรือเปล่า พี่น้องช่วยฟัง ติดรอบพอสอรัง พอสอมันจะเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนไปหลายปีแต่ใจดวงนี้มันยังเฝ้ารอของเจ้าพอสอเปลี่ยนแต่ว่าหัวใจมันให้สัญญาหมุนไปตามกาลเวลานำพาความรักส่งไป กับพอสอได้อยากให้รู้ไว้ ว่าในหัวใจอายยังคง คำสัญญาที่มีต่อกันมีเจ้าเท่านั้นอายยังบ่ลืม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 
แฟนคลับท่านไหนนะครับที่พลาดเมื่อคืนงานที่โคราชนะครับนครราชสีมาวันนี้นะครับคืนนี้วันที่ 22 บอสบอยซอแอนก็มีคิวขึ้นตะวันแดงที่จังหวัดสุรินทร์นะครับจังหวัดสุรินทร์ในช่วงของประมาณสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะครับสำหรับท่านไหนที่อยู่สุรินทร์นะครับหรือว่าอยู่บุรีรัมย์ก็สามารถที่จะเดินทางไปให้กำลังใจนะครับบอสบอยซอแอนได้ที่ตะวันแดง สุรินทร์นะครับตะวันแดงสุรินทร์ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับค่ำคืนนี้นะครับวันที่ 22 ที่จะถึงนี้นะครับสำหรับงานคอนเสิร์ต หรือว่าอีเวนต์คู่บอสบอยซอแอนในช่วงของที่วงหมอลำใจเกินร้อยพักวงนะครับทุกคนก็แยกกันไปพักผ่อนส่วนบอสบอยก็ไม่ได้พักนะครับต้องมาขึ้นคอนเสิร์ตต้องมาทำงานกับซอแอนต่อกันแบบยาวๆถึงวันที่ 14 นะครับ ยังไงก็ฝากแฟนคลับด้วยแล้วกัน และนี่คือบรรยากาศที่แอดมินหยิบมาฝากสำหรับบรรยากาศเมื่อคืนนะครับที่โคราชนะครับก็ถือว่าเล็กๆน้อยๆท่านไหนที่อยากชมแบบเต็มๆนะครับแบบสดๆก็เชิญนะครับที่หน้าเวทีวันนี้ที่นั่นแหละย้ำอีกทีหนึ่งนะครับก็ที่ ตะวันแดงสุรินทร์นะครับก็ไปเจอกันได้กับบอสบอยซอแอนไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ พูดคุยนะครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับใต้คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแอดมินด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แฟนของฉันเป็นคนสารคาม
อำเภอกันทรวิชัย ไม่ได้ยินเท่าไหร่
ลองบอกว่าสารคามนี้ข่อยบ่ให้วีซ่าผ่านก็ได้เลย
พวกนี้ก็ยัง50-50อยู่ไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่าเนี่ยทั้งวงมีผ่านคนเดียวเนี่ย แฟนของฉันเป็นคนโคราช
ไม่ใช่โคราชนี่ก็คือบ้านแฟนเหมือนกันแต่เป็นแฟนคลับไงฮะ
อ๋อ
แต่แฟนที่จะเป็นพ่อของลูกนี่อยู่สารคามอะไรก็บรรยายไปอะไรก็เล่าให้ทุกคนฟังจะเป็นอะไร แก้ว
หมุนเสาไหมไม่ แฟนของฉันชื่อบอยศิริชัย
คอยว่า
เก็บแรงไว้คืนนี้บ้าง
คอยว่า อยากได้เปลี่ยนซื้ออยู่
อย่าง
จากบักล่อเล็บที่เป็นบักข้อราช